สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ห่างหายไปพักหนึ่งนะฮะ อีกแล้วนะฮะ อ่า พอดีทุย พอดีช่วงนี้ติดงานนะฮะ เออ แล้วก็มีอาการลิ้นพันกันด้วยนะฮะ ก็ขออภัยนะ มันเป็นอาการที่แก้ไม่หายจริงๆนะฮะ ลิ้นพันกันอ่ะ แต่ยังก็ตามนะ วันนี้ผมก็กลับมาแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับคุณ เอ็ม เจ จี นะฮะ เล่นเป็นโปรตอสสีแดงฝั่งขวาบนนะฮะ อ่ะส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะฮะ คุณกัมบี้นะฮะ จาก clan โอ้โห ภาษาอะไรครับเนี่ย ตัวอักษรอะไรเอ่ย ผมไม่รู้ว่าต้องอ่านยังไงนะ ชื่อ clan เขานะ อ่ะ เอาเป็นว่าคุณกัมบี้ กัมบี้นะฮะ เล่นเป็น Terran สีน้ำเงินนะ อยู่ฝั่งซ้ายล่างนะครับ ของ map ที่มีชื่อว่า Ley Lines นะฮะ ซึ่งคุณกัมบี้นี่อยู่ลีก Master นะฮะ แต่ว่าคุณ เอ็ม เจ จี นี่ไม่ได้อยู่ในลีก หรือว่าไม่ได้อยู่ใน rank ใดๆนะฮะ อ่า นะครับ ก็มาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้รู้สึกว่าผมจะ cast ไปเกมหนึ่งใช่ไหม ผมจำไม่ค่อยได้ของคุณ เอ็ม เจ จี นะฮะ ที่ไปเจอกับผู้เล่นระดับ Grand Master อ่า ใครอยากรู้ก็ย้อนกลับไปดูก็ได้นะฮะ อ่า คือภาพหน้าปกคลิปผมก็จะเขียนชื่อผู้เล่นไว้ตามปกตินะฮะ อ่า สามารถเขาเรียกว่าอะไรนะ search ดูได้นะ อ่า โอเค อ่ะ ฝั่งสีแดงนะฮะเปิด double gas ตามสูตรปกติเลยนะ Cybernetics Core ก็มาแล้วนะ เอ้ยกำลังมานะ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่ Reaper มาแล้วนะ โอ้ set waypoint ไปสักไกลเลยนะ ไปไหนครับ อือมานี่เลยนะฮะ อ่า ผู้เล่น Master League นะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินอย่างที่บอกไปนะ ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ซึ่งตอนนี้ อู้ ลง Command Center นะฮะ ลงไว้บนนี้เลยนะฮะ แทนที่การลงไปสร้าง อ่า ข้างแนวแร่นะอย่างนี้ แต่ว่าถ้ามาสร้างตรงนี้อาจจะบินมา landing ตรงนี้ก็ได้นะ คิดว่านะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดง คุณ เอ็ม เจ จี เล่น Proxy Robo นะฮะ น่าสนใจนะ โอ้โห เล่นอาวุธหนักซะด้วยนะ อ่า แล้วฝั่งสีน้ำเงิน อ้าว มา scout เจอพอดีนะ จ้าเอสิครับลักษณะนี้ อือหือ โอเค อ่ะ Reaper เอาไปยิงสิ่งก่อสร้างก็ทำ damage ได้น้อยนะฮะ อ่า ใน patch ยุคใหม่ใช้คำนี้แล้วกันนะ ถ้าเป็นยุคเก่าเนี่ยมันจะ เอ่อ อ่า เวลาโจมตีสิ่งก่อสร้างมันจะปาระเบิดนะฮะ damage รุนแรงมากนะฮะ อ่า แต่ว่า patch ปัจจุบันนี้ก็แค่ยิงปืนนะ ระเบิดนี่ก็เป็น skill กดใช้ไปนะ อ่ะ ฝั่งสีแดงนะครับ ตอนนี้ส่ง Stalker มาแล้วนะฮะ Robotic Facility มาแล้วกดเป็น Immortal นะครับผม และในขณะเดียวกันมีการวาง Proxy Pylon ณจุดนี้อีกที่หนึ่งนะฮะ ซึ่งจะทำอะไรก็ไม่ทราบนะ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ รู้สึกว่า Reaper เอา Reaper หาย โอเค อ่ะ ยังไงก็ตามนะ ฝั่งสีแดงนะครับ อ่า Stalker มาแล้ว อ๋อ Reaper อยู่นี่นี่เองนะ อ่า เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะ แล้วยังไงครับ นี่ไง skill โยนระเบิดนะฮะ ทำให้ knock down นะครับ damage รู้สึกทุยรู้สึกว่าจะเข้าแค่ห้าหน่วยนะ แล้วไงครับ ฝั่งสี อือฝั่งสีแดง โอ้โห delay บังเกอร์ไปได้แป๊บเดียว แต่ว่าสุดท้ายแล้วบังเกอร์ก็สร้างเสร็จจนได้นะฮะ อ่ะ ฝั่งสีน้ำเงินดึง unit เข้าไปในบังเกอร์นะ มี Reaper หนึ่งกับ Marine สองนะฮะ แต่ตอนนี้ฝั่งสีแดงมี Immortal มาแล้วนะฮะ unit ที่เอาไว้แหกแนวป้องกันนะฮะ ตอนนี้นะครับระเบิด knock down ไป delay ไปได้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็บึ้มไปนะฮะ แต่ฝั่งสีแดงยังเข้าไม่ได้แน่นอนนะ เพราะว่า damage น้อยเกินไปนะ แล้วตรงนี้ อือหือ Reaper เกือบตายนะฮะ เลือดเหลือเท่าไหร่ เลือดเหลือเจ็ดนะครับ อ่า แต่ไม่เป็นไรนะ Reaper สักพักหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะ regen เลือดอันยังไงมัน regen แล้ว เวลาที่ไม่ได้รับ damage เป็นระยะเวลาหนึ่งนะ ซึ่งผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้ว่ากี่วินะ แต่ว่าที่แน่นะครับ ฝั่งสีแดงตอนนี้มี Warp Prism มาแล้วนะ โอ้โห snipe เข้าไปที่ reactor เลยนะ อ่า เมื่อกี้แล้วตรงนี้ก็ยังไงครับ ยิง reactor ต่อนะ Immortal ไปยิง supply แล้วยังไง Warp Prism อืม โอเค Warp unit กลับขึ้นยาน เอามาปล่อยตรงนี้นะ เพื่อเติม Plasma Shield นะ มีการลง Shield Battery ไปแล้วเรียบร้อยนะ ฝั่งสีแดงนะครับ แต่ตรงนี้ก็มีโอ้ Adept ลงมานะฮะ อ่ะ ในขณะเดียวกันนะครับ Immortal อีกตัวหนึ่งก็ออกมาแล้วนะฮะ แล้วก็มีการกด Observer มาด้วยนะ Chrono Boost Chrono Boost ใช้กับ Observer เหรอทำไมคุณไม่ใช้กับ Immortal อาจจะเป็นเพราะว่า Energy ไม่พอนะ น่าจะพออยู่นะ โอเค อ่ะ ตรงนี้ไม่ครับ Stalker เดินวิ่งไปวิ่งมานะ เดินวิ่ง เดินไปเดินมา เออ นั่นแหละ <laughs> อ่ะ ฝั่งสีแดง อ๋อ เหมือนจะส่ง Adept เข้าไป scout แต่ไม่ได้นะ ฝั่งสีน้ำเงินเขาปิดบ้านได้ทันนะครับ ตรงนี้ไงครับ drop Immortal ลงมาบึ้มไปแล้วนะ supply ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะ เปิดทางให้ Adept ไหลเข้ามานะครับ จังหวะนี้มาเจอ Siege Tank ด้วยนะ อย่างเยอะเลย แล้วไม่กด cancel ด้วยนะครับ ปะทะเลยนะ ในขณะเดียวกันมีการ drop Immortal ลงมาด้วยนะ จังหวะนี้ แล้ว Warp Prism ก็บึ้มไปแล้วนะฮะ เรียบร้อยครับผม จังหวะนี้ยังไงครับ อือหือ Siege Tank โอ้โห จะตายไหมครับ โอเค ตายแล้วนะพังไปแล้วนะฮะ Siege Tank แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน ตอนนี้ โอ้โห Marine Viking โอ้โห มีแต่ unit ที่เอาไว้ counter Immortal ทั้งนั้นเลยนะ เรียบร้อยครับ ไม่รอดนะฮะ Immortal สองตัวนี้ ตายแล้วตายอีกนะฮะ ตามเนื้อเรื่องแล้ว Immortal นี่พลขับ Immortal นี่เป็นทหารที่บาดเจ็บหนักนะฮะเอามายัดใส่ มายัดใส่ตัวหุ่นยนต์ไว้นะฮะ เป็นพลขับหุ่นยนต์นะ จริงๆมันคือร่างวิวัฒนาการของหุ่น Dragoon นะ อ่า นะครับ แต่ว่า Dragoon เนี่ยตามเนื้อเรื่องปัจจุบันนี้ก็สามารถสร้างใหม่เพิ่มเติมได้แล้วนะอ่าถึงแม้ว่าบางส่วนจะถูกแปลงร่างไปเป็น Immortal ก็ตามนะ <laughs> อ่ะ กลับกลับ ขออภัยนะ เอ้ย กลับเข้าสู่เกมของเรานะ จังหวะนี้มี Stalker มาแล้ว สี่ ตัวนะ Immortal ก็มา มาเติมแล้วนะ ตรงนี้มี Observer อีกที่แน่ๆนะ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ย ขยายฐาน อืม จะบอกว่าขยายไม่ได้ก็ไม่เชิงนะ จริงๆเนี่ยสามารถทำได้เลยนะ เอา Orbital Command มา landing ตรงนี้นะ แล้วก็เก็บแร่ไปเลยนะ เพราะยังไงไงซะตอนนี้ฝั่งสีแดงเขาก็มาอออยู่หน้าบ้านอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าเหมือนกับว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินต้องการที่จะโฟกัสเรื่องการป้องกันฐานมากกว่านะ โอเค Raven มาแล้วนะ Raven เป็น unit ที่ไว้ counter Protoss ได้ดีมากๆเลยนะ แต่ว่าจะดีมากขึ้นนะถ้าหากว่าคุณ research เอ่อ Interference Matrix นะครับ ซึ่ง research จาก Tech Lab ที่ต่อกับ Starport แล้วตรงนี้มีการปะทะกันเล็กน้อยนะ ฝั่งสีน้ำเงินกะจะออกยังไม่ได้นะจังหวะนี้ โอเคต้องถอยกลับมาตั้งหลักก่อนนะ มี Siege Tank ลงมาแล้วด้วยยังไงครับปะทะกันเลยนะจังหวะนี้ Siege Tank กลางแล้วเรียบร้อยครับยิงอัดเข้าไปโอ้โหระยะยิงไกลถึงขนาดนี้เลยนะอือหือฝั่งสีแดง Proxy ตรงนี้ไม่น่ารอดนะครับโอเคยิงบึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะต้องถอยกลับมาตรงนี้นะครับแต่ว่าฝั่งสีแดงนี่คือเขาวัดใจแบบสุดๆเลยนะ เออก็คือ warp unit ลงมาอย่างนี้เลยนะซึ่ง Pylon ถ้ามันไม่ได้ต่อกับ gateway warp gate หรือว่า Nexus เนี่ยมันจะไม่มี warp conduit นะ เลยทำให้การ warp unit นี่ช้านะฮะ อ่า เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอ้โหแล้ว Zealot คือกว่าจะ warp เสร็จเนี่ยศัตรูนี่สามารถเข้ามาทำลาย unit ระหว่าง warp ได้นะ อืม โอเคเรียบร้อย <coughs> อ่ะและในจังหวะนี้นะณจุดนี้นะครับฝั่งสีน้ำเงินในที่สุดก็ลง base สองได้สักทีนะครับผม หลังจากที่ยืดเยื้ออยู่นานนะ อ่าตรงนี้ไว้ครับมีอู้มี High Templar ลงมาด้วยนะฮะฝั่งสีแดงเอาเลยเลยครับเอ๊ะอยู่ไหนอ๋อไม่ใช่อันนี้ warp gate โอเคเท่าไรคาซิลอ๋อ Templar Archives อยู่นี่นี่เองนะเมื่อกี้รู้สึกว่าจะมี Research อะไร Research Charge นะฮะ skill พุ่งของ Zealot นะ อ่าแสดงว่าเน้นไปที่ Zealot ไม่ใช่ Stalker นะฮะแต่ว่าส่งเข้าไปนี่ก็ยังไงครับปะทะกับ Marine นะฮะอย่างอลังการเลยนะครับจังหวะนี้ Raven วางป้อมสองป้อมลงไปแล้วเรียบร้อยรู้สึกว่า Archon อ่ะยังอยู่นะ Immortal ยังไงครับอืมแตกหนึ่งแล้วโอ้โหฝั่งสีแดง ตีเข้ามาได้อยู่นะเนี่ย ยังไงครับแต่ว่าที่แน่ๆนะฮะต้องถอยก่อนครับจังหวะนี้ Archon เกือบพังเกือบตายนะฮะ โอ้โห Archon นี่พลังชีวิตโดยรวมมันไปอยู่ที่ Plasma Shield นะ มันไม่ได้อยู่ที่ตัว Health ตัวเลือดนะตัว Hit Point นะอันนี้อะไรเนี่ยบังเกอร์โอ้โห ถูก deny ไปก่อนนะไม่ใช่ deny สิเขาเอ่อต้องเรียกว่า delay นะฮะจังหวะนี้อ่ายังไงครับฝั่งสีแดงอ่าถอยลงมาตรงนี้ warp High Templar ลงมานะครับผมจับรวมร่างเป็น Archon นะฮะ อ่าขออภัยด้วยนะเมื่อกี้มีเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านนะฮะ ถ้าเสียงมันเข้าไมค์ก็ขออภัยนะ อ่ะมาแล้วนะครับ Archon Archon นี่ก็จริงๆแล้วก็เป็น unit ที่เอาไว้แทงได้ดีนะ อืมเป็น unit ตัวหนึ่งที่เอาไว้แทงได้ดี นะฮะ นอกเหนือจากตัว Immortal นะฮะอืม Immortal นี่ก็เป็นตัวไว้แทงไว้ชนอยู่แล้วนะ แล้วตรงนี้อะไรระเบิดตู้มเมื่อกี้ โอ้ อ๋อ Widow Mine มันยิงตัว Observer นะฮะ โอ้โห แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินคือคุมพื้นที่อย่างหนาแน่นนะฮะ อ่า มีการเอาไวกิ้ง ไวกิ้งตัวนี้ก็ยังไงครับ อ่า บินขึ้นฟ้าแล้วเรียบร้อยนะ อ่า แล้วจังหวะนี้ยังไงล่ะครับ ฝั่งสีแดง พับ Warp Prism จับ Archon ยัดใส่ยานแล้วตรงนี้ครับ Widow Mine ยิงตูมเรียบร้อยครับผม อืม Zealot เข้าไปปะทะตายหมดนะ ตายยกฝูงแล้วตรงนี้ยังไงครับ อุ้ย Archon เข้ามาแตกหนึ่ง สอง สามเรียบร้อยครับผม ฝั่งสีแดง จี จี นะฮะ ตีไม่เข้าสักทีนะฮะ โอ้โห แล้วจะเข้าได้ไง เขามีตั้งสอง base นะฮะ แต่ว่าคุณมีอยู่แค่ base เดียวนะครับผม อันนี้เสียเปรียบนะฝั่ง เอ็ม เจ จี นะ น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งเลยนะครับ ที่ทำให้เขาแพ้นะฮะ อ่ะ สุดท้ายแล้วนะ ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณกัมบี้ฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอจะเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ